ก็ มาดูวิธีการต่อสวิตช์ มอเตอร์หมุนกลับทางนะครับหรือมอเตอร์กระจก ก็ซื้อสวิตช์ มาตัวหนึ่งนะครับ ขึ้นลงสวิตช์ตัวนี้จะมีอยู่ 5 ขานะครับ ขากลางเราต่อเข้ากับ ขั้วบวก ขากลางด้านในซ้ายขวาเราต่อเข้ากับขั้วลบทั้งสองขาเลย แล้วขานอก ซ้ายขวาก็ต่อเข้ากับขั้วมอเตอร์แต่ละเส้น มอเตอร์มีอยู่2เส้นเราก็ต่อ ซ้ายเข้าเส้นหนึ่งขวาเข้าเส้นหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมา ดู การทำงานนะครับ กดตัวนี้ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วเรามากดตัวนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้อาจจะเล็กไปแอมป์อาจจะไม่พอหากเราใช้มอเตอร์ขนาดใหญ่ ก็คงต้องเสริมด้วยตัวนี้ครับ ตัวรีเลย์ 80 แอมป์นะครับ เข้าใช้ไฟแต่ละเส้น